มาถึงหนังสือที่จะกระแทกแนวคิดกระเทาะชีวิตและจะพลิกอนาคตของเราได้อย่างง่ายๆค่ะกับหนังสือเล่มนี้นะคะปลูกอนาคตปลูกเมล็ดพันธุ์กับโจน จันใดมนุษย์บ้านดินผู้มีความสุขอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียงค่ะ หลายคนคงจะรู้จักผู้ชายที่ชื่อว่าโจน จันใดผ่านรายการโทรทัศน์และสื่อต่างๆกันมาบ้างแล้วนะคะเขาถูกยกย่องให้เป็นมนุษย์บ้านดินคนแรกของเมืองไทยในขณะที่อีกหลายๆคนก็ให้ฉายาเขาว่าปราชญ์เดินดินเนื่องจากโจน จันใดได้กระแทกแนวคิดในการใช้ชีวิตของระบบสังคมปัจจุบันได้อย่างสะท้านสะเทือนหนังสือเล่มนี้จะช่วยทำให้ผู้อ่านได้รู้จักชีวิตของโจน จันใดมากขึ้นผู้อ่านจะรู้ว่าเขาเป็นใครทำอะไรและมีแนวคิดที่ฉีกกรอบสังคมปัจจุบันอย่างไรบ้างการพึ่งพาตนเองมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้อ่านหลายๆคนที่กล้าๆกลัวๆในการใช้ชีวิตได้นำความรู้และแนวคิดจากผู้ชายคนนี้ไปประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดีหนังสือเล่มนี้โจน จันใดได้บอกว่าเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่จะปลูกอนาคตให้กับคนภายในประเทศแล้วคุณผู้อ่านจะได้สัมผัสถึงอิสรภาพแห่งการใช้ชีวิตที่ไม่มีกรอบที่แท้จริงจากเขาคนนี้เพราะหนังสือเล่มนี้จะเป็นไม้ขีดก้านเล็กๆที่จุดประกายในใจใครหลายๆคนให้หันมาร่วมกันปลูกเมล็ดพันธุ์อาหารและพืชพันธุ์ไทยเป็นมรดกให้แก่ลูกหลานรวมถึงการใช้ชีวิตที่อยู่บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงอันเป็นวิถีชีวิตและสมบัติอันล้ำค่าที่เราคนไทยควรจะยึดถือและนำไปปฏิบัติตามค่ะ